หลายคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่สุดท้ายกลับล้มเลิก เจมส์เคลียร์กล่าวไว้ว่า ปัญหาไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือระบบ เพราะเป้าหมายคือผลลัพธ์ที่อยากได้ แต่ระบบคือพฤติกรรมที่คุณกระทำทุกวัน และมันคือสิ่งที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้น อย่าถามว่าฉันอยากเป็นใคร ให้ถามว่าฉันต้องทำอะไรให้บ่อยพอจนกลายเป็นคนคนนั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Wake Up You Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่อยากชวนทุกคนมาเปลี่ยนความคิดไปด้วยกัน วันนี้ผมขอพาทุกคนไปรู้จักกับหนังสือที่หลายคนบอกว่าสามารถเปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Atomic Habits หรือชื่อไทยว่าพลังของนิสัยเล็กๆ เขียนโดยเจมส์เคลียร์ และวันนี้เราจะมาคุยกันในบทแรก เกี่ยวกับพฤติกรรมเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้ คุณเคยไหมครับ ที่ตั้งเป้าหมายไว้สวยหรู ว่าจะตื่นเช้า ออกกำลังกายทุกวัน จะอ่านหนังสือวันละบท จะออมเงินวันละร้อย แต่ผ่านไปสามวัน ทุกอย่างกลับหายไปหมด เจมส์เคลียร์บอกว่า เราไม่ได้ล้มเหลว เพราะเราไม่มีเป้าหมาย แต่เราล้มเหลว เพราะเราไม่มีระบบ เขาบอกว่าชีวิตเราคือผลรวมของพฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆกันทุกวัน แต่เชื่อไหมครับ ถ้าเราดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปี ชีวิตเราจะดีกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่า แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราแย่ลงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเราจะค่อยๆดิ่งลงโดยไม่รู้ตัว ฟังดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากนะครับ คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณตื่นเช้าขึ้น สิบห้า นาทีในทุกวัน เพื่ออ่านหนังสือสักสองหน้า อีกหกเดือน คุณจะกลายเป็นคนที่อ่านหนังสือจนจบไป สี่ห้า เล่ม โดยที่แทบไม่รู้สึกว่าฝืนอะไรเลย หรือถ้าคุณเริ่มต้นออมเงินแค่วันละ ยี่สิบ บาท คุณจะมีเงินเก็บเกือบ เจ็ดพัน บาทภายในหนึ่งปี ซึ่งมากกว่าที่หลายคนเก็บได้ทั้งชีวิต สำหรับผม ประโยคที่เปลี่ยนมุมมองจากหนังสือเล่มนี้ คือคุณไม่จำเป็นต้องยกระดับชีวิตด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่เริ่มด้วยสิ่งเล็กๆที่คุณทำทุกวัน สิ่งนี้ทำให้ผมหยุดคาดหวังให้ตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เริ่มมองหาสิ่งเล็กๆ ที่ง่ายพอที่จะเริ่ม และดีพอที่จะต่อยอด ผมเริ่มต้น Podcast นี้ จากวันหนึ่งที่ผมแค่จดหัวข้อไว้บนสมุดโน้ต และตอนนี้คุณกำลังฟังผมอยู่ แล้วคุณล่ะครับ มีนิสัยเล็กๆอะไรบ้าง ที่คุณอยากเริ่มต้นทำในวันนี้ จำไว้นะครับ มันไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เพียง คุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำได้จริงๆ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ในตอนหน้าเราจะไปต่อกันในบทที่สอง ว่าด้วยเรื่องการสร้างตัวตนใหม่จากนิสัยที่คุณเลือก แล้วพบกันครับ ถ้าคุณชอบฟัง Podcast แนวนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะเรื่องเล็กๆเหล่านี้อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริง